ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ช่วง World Country Music Welcome back ค่ะ
กลับมานะครับกับช่วงนี้
World Country Music
World Country นั่นเองนะครับเพลง music โลกอ่ะก็คือแบบว่าเพลงลูกทุ่งโลกนะเราจะรวบรวมเพลงที่เกี่ยวกับลูกทุ่งทั่วโลกเลย
ลูกทุ่งโลกใช่ ใช่
ใช่ไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้ทุกคนมีความภาคภูมิใจไปด้วยกันกับความเป็นลูกทุ่งเนี่ยแหละ
อืม อ่า ถูกต้อง
เราก็เลยมีช่วงนี้เกิดขึ้นมาเพราะหลายๆคนพี่อย่างพี่น้ามาใหม่ไม่รู้ไง
อืม ครับ
ว่าบางทีเฮ้ยฟังเพลงแบบของฝรั่งที่เขาดังๆอย่างเมื่อวานก็เปิด
อืม
Taylor Swift ไป
จริงอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันคือเพลงลูกทุ่ง
เหรอ
รู้ไหม
ไม่รู้
รู้จักไอ้นี่ไหมไอ้วงดังๆน่ะ
วง
2PM รู้จักไหม
ทูพีเอ็มอ๋อนิชคุณนิชคุณนิชคุณ อ่า ถูกต้อง
ไม่ถูก คือวงปกติเขาเนี่ยบางอันไม่ถูกแต่ว่ามันจะมีแบบว่าบางเซตของเขาที่ออกมาซึ่งมันเป็นลูกทุ่งด้วย
อ่ายังไงยังไง มีกลิ่นอายของลูกทุ่งเข้าไปด้วยคือเป็นลูกทุ่งเลยเหรอเป็นลูกทุ่งเลยจริงเหรอ
ลูกทุ่งเลย เลยจริง
จริงเหรอ
จริง
ไม่เคยรู้มาก่อน
โถ
วันนี้จะได้รู้กัน
ได้รู้กันจริงๆแต่วันนี้เนี่ยจะไม่ได้พาไปแบบว่า
ใช่ไหม
ประเทศที่พูดภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีหรือว่าภาษาญี่ปุ่น
อืม ประเทศอะไรอ่ะ
แต่เป็นประเทศที่ว้าว คือกับประเทศไทยนี่แหละ
อ๋อเพื่อนบ้านเป็นเพื่อนบ้านกัน
ใช่เป็นประเทศที่ไม่มีอาณาเขตติดกับทะเลเลย
อืม
ประเทศอีหยังก็
นึกก่อนนึกก่อน
ตกลงป่วยนะป่วย
คิด
อ๋อคิดป่วย
เพชรลาว แมนบอ
แม่นแล้ว
นั่นไงโท
วันนี้จะพาไปแอวลาวเนาะพี่น้องเนาะ
นะ
ประเทศนี้เป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมที่สวยงามเนาะ
อืม
มีการแต่งตัวที่ยังอนุรักษ์ความโบราณและก็ความสวยงามอยู่เนาะ
โอ้ จะบอกว่าฝั่งอีสานหรือว่าจะเป็นลาวก็ตามนะจะบอกว่าฝั่งนั้นเนี่ยอย่างแรกที่ได้ขึ้นชื่อเลยคืออากาศ
ทำไมฮะ ใช่ โอ้โหอากาศดี
อากาศดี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 มากเพราะว่าเป็นโซนเขาเรียกว่า
อากาศดี
ความชื้นอะสูงความชื้นสัมผัสสูง
ใช่ แล้วด้วยความที่บ้านเขาเมืองเขายังมีต้นไม้อยู่เยอะ
อืม
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า อากาศมันน่าจะดีเยอะๆเนาะเพราะฉะนั้นเอาข้อดีของเขามาเป็นแบบข้อดีของบ้านเราบ้างแล้วกันเนาะเอามาปรับใช้มาปลูกต้นไม้กันเยอะๆค่ะซึ่งเพลงของประเทศเขาเนี่ยถ้าเราหลับหูฟังหลับหูหลับตาฟังเนี่ยนะไม่รู้เลยว่า
ใช่ เย็น ถูกต้อง คือตาบอดหูหนวก
แกล้งดู
อ๋อแกล้งแกล้งใช่ไหม
ลองแก ล้งดูนะคะจะได้รู้เลยว่า
แล้วถ้าหลับหูแล้วจะฟังยังไงอะ
มันเป็นคำพ้อง
อ๋อ
ถ้าคุณน้ำไม่รู้ขนาดนี้ดิฉันว่าเดี๋ยวเราลองไปหลับหูหลับตาฟังเพลงนี้กันดูแล้วคุณจะรู้ว่ามันคล้ายกับภาษาไทยมากไปเลยไหม
โอเค ไปลองฟัง
ไปเลยอย่า
กลับสู่เมืองเว หัวใจว่าเวภาวะภวัง คิดถึงหักที่งานทาสอิงหัง โอ้เบาเมืองวัง น้องยังจำมัน คืนเดือนใส สองเฮาสองเที่ยวงานห่วงกัน ก่อนจากภาคเมืองสวรรค์สองเฮานั้นต่างก็สัญญา มีลืมมีหลงยังคิดพะวงคะนิ่งอายเรื่อยมา เคยนัดวันสงกรานต์ปีหน้า น้องสิทาที่เลนูนคร เฮาไปสาบานต่อศาลปู่ทลาแดงขอพร ฮีดเมืองเวเคยมีมาก่อน ต่างขอพรก่อนวันวิวา วอนปู่ทลา จงมาเป็นพยานให้ เพื่อความหักของสาวผู้ไทย สองฝั่งจงได้ ยั่งยืนยาวนาน เหมือนดังลำคองไหลประคองสองฝั่งลำธารอย่าได้มีสิ่งมาขวางกัน หากเฮานั้นมีวันจางน้องอยู่เมืองเว คิดฮอดเจ้าเดผู้บ่าวเมืองวัง ยังหักเดียวดังมีมนต์ขัง มิได้หวังลองสายหากา ยังตั้งเจอต่อ ตั้งเจอลอคันมากเจ้าเนอ ยังคอยท่าอายอยู่เสมอ ยังหวังเป็นเพอเมียาเมืองวัง
แซ่บบอ
แซบบอแซบหลายแซบหลาย
แซ่บหลายหลายเออ
จบเรียบร้อยแล้วนะครับผม Mouk Davan Santiphone
ใช่ บนมนฮักบ่าวเมืองวัง
คือจริงๆถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ว่าเป็นคนลาวนะบอกฮู้เลยคือแบบโอ้ไทยเลยก็ไทยแท้ๆเลย
บอฮู้ใช่บอ อืม ใช่คือถ้าปิดตาบอกแล้วหลับหูตาฟังก็คิดว่าเป็นคนไทยต่อให้หลับหูลืมตาอย่างเดียวก็หน้าเหมือนคนไทยนะรำก็เหมือนกันการแต่งกายก็คล้ายๆกับทางภาคเหนือภาคอีสาน
อืมอืมอืม อืม จริงๆใกล้เคียงกันเพราะเป็นบ้านเมืองใกล้เคียงกันเรา
คือจริงๆแล้วเนี่ยในกลุ่มประเทศของเราเนี่ยนะคะภาษาแม่ที่เหมือนเป็นภาษาแม่เดียวกันเนี่ย
อืม ครับ
คือภาษามันจะเป็นอย่างนี้มีภาษาแม่แล้วแตกมาเป็นภาษาลูกหลายๆภาษา
เนี่ยลูกหลานเรนโลน
ใช่ซึ่งไทยกับลาวอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
อืม
แต่พม่าเนี่ย กับเขมรอะไรเงี้ยก็จะแตกออกไปอยู่ในแม่อีกคนนึง
อืมอืม อ๋อคนละแม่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 น้อยแม่น้อยว่างั้น
เออ ไม่ใช่ <laughs> โถหลายพ่อเหมือนกัน เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
อ่ะ
นี่เป็นเพลงเพราะๆที่หยิบมาฝากแต่ว่าแน่นอนค่ะว่า World Country Music หรือลูกทุ่งโลกสักอย่างแล้วเนี่ย
จ้า
คุณพลาดไม่ได้ค่ะกับการรู้จักวัฒนธรรมของเขาให้มากขึ้นกับประเทศลาวค่ะ ช่วง World Country Music.